วันนี้จะพาไปดูที่ปทุมธานีค่ะ บริเวณเลียบคลองเปรมประชากร ที่ตำบลหลักหกนะคะ ถูกน้ำท่วมขังมานานถึง 3 วันแล้วนะคะ คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราตอนนี้ลงพื้นที่ไปสำรวจ แล้วก็มีรายงานเข้ามานะคะ ลองไปติดตามกันค่ะ
น้ำท่วมขังสูงกว่า 30 เซนติเมตร รอการระบายภายในบ้านของนางกุศลอ่อนทรัพย์ เจ้าของร้านชำ เรียบคลองเปรมประชากร หมู่ที่ 7 ตำบลหลักหก จังหวัดปทุมธานี โดยนางกุศลเล่าว่า ถูกน้ำท่วมขังมานานกว่า 3 วันแล้ว จนต้องทำให้ปิดร้านค้า เสียรายได้ นอกจากนี้ยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ต้องคอยระวังทั้งน้ำที่เอ่อล้นเพิ่มและสัตว์ต่างๆ ที่มากับน้ำอีกด้วย
อันนี้น้ำมันล้นคลองอะน้ำมันล้นคลองมันก็ออกมาหมดเลย ออกจากคลองมาหมดเลยท่วม
แล้วอย่างนี้เรานอนหลับกันไหมเนี่ยต้องคอยระวังฝนตกต้องตื่นกลางคืน
โอ้โห เมื่อ2 วันไม่ได้นอนกันทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ยเก็บของเก็บอะไรเนี่ย ยกตู้ยกอะไรเนี่ย ยกโอ้โห ไม่ได้นอนกันยันเช้าเลย
ก็เห็นที่บ้านขายของด้วยขายได้เหมือนปกติไหมเอ่ย
ใช่ ไม่อ่ะ ปิดบ้าน <laughs> ปิดอยู่วันหรือ2 วันนั่นแหละ น้ำมันท่วมเปิดไม่ได้กลัวไฟช็อต เมื่อคืนงูเข้า2 ตัวเนี่ยแต่ไม่ตัวโตหรอกนะป้าก็ตีมันออกมาไล่มันออกมาไอ้พวกปิงอ่ะก็เยอะ ปิงก็เยอะเนี่ยแล้วเด็กอ่ะเดินไปเดินมามันก็โอ้โหระวัง
เช่นเดียวกับบ้านของป้าละเอียดนพรัตน์ถูกน้ำท่วมขังขณะที่ไม่อยู่บ้าน พัดเข้าของเสียหายทั้งห้องนอน สิ่งของเครื่องใช้ และห้องน้ำใช้การไม่ได้
แล้วน้ำท่วมอย่างนี้มันขึ้นมาท่วมระดับ
ขึ้นหมดเลยแถวนั้นตรงเท้านะคะ ขึ้นไปยันนู่นเลยบนถนน
แล้วบ้านป้ามีของอะไรเสียหายบ้างเลย
ก็มีตู้อะตู้อยู่ทางนี้แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้ง จ้ะ
ก็คือกลับมาจากที่ทำงานแล้วก็ไม่ทันได้เก็บละ
จ้ะ ก็ น้องสะใภ้อยู่ จ้ะเขาเก็บไม่ทันหรอกบ้านเขายังเก็บไม่ทัน น้ำมันก็ท่วม มาไอ้นี่นะ
หนึ่งความหวังของพวกเขาซึ่งนอกจากจะให้ช่วยเหลือเรื่องการระบายน้ำออกจากบ้านของพวกเขาแล้ว ก็อยากจะให้หน่วยงานเข้ามาดูแลและสอบถามเรื่องความเสียหายของบ้านพวกเขาด้วยค่ะ ขณะที่การช่วยเหลือจากเทศบาลปทุมธานียังคงดำเนินหน้าต่อเนื่อง เร่งตั้งเครื่องสูบน้ำ ขุดลอกคูคลอง กำจัดขยะ และกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำต่างๆ เพื่อช่วยระบายน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
ว่าถ้าคืนนี้ยังไงเสียถ้าฝนตกหนักยังไงนะผมเชื่อแน่เลยว่าสถานการณ์นี้นะครับผมและทีมงานที่อยู่ตรงนี้ พร้อมที่จะรับมือนะครับกับฝนที่ตกเทกระหน่ำมาเพราะว่ายังไงเพราะของเราพร้อมแล้วนะครับการเดินเครื่องการเทสเครื่องอะไรก็ทำแล้วขณะนี้เวลานี้เหลืออย่างเดียวตอนนี้นะครับเหลือตอนนี้หรือว่าเราจะเปิดทางน้ำให้มากน้อยได้ขนาดไหนนะครับเพราะว่าบางครั้ง การที่เราดูดน้ำเนี่ย สิ่งปฏิกูลหรือขยะมูลฝอยที่มันอุดตันเนี่ยเราก็ต้องแหวกทางน้ำ
ชาวบ้านทุกคนในชุมชนแห่งนี้ยังคงฝากความหวังไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาช่วยเหลือรวมถึงแก้ไขปัญหาในระยะยาวเพราะพวกเขาไม่อยากเจอฝันร้ายเหมือนปี 2554 ที่ผ่านมา ธนกรสวัสดิ์ชัยถ่ายภาพ สุชาดาสิริคง True4U รายงาน